บอสบิ๊กก็ได้เปิดเผยถึงสาเหตุที่เปลี่ยนชื่อจากโตเกียวลำซิ่งเป็นคอนเสิร์ตโตเกียวนะคะ เพราะว่าบอสบิ๊กเนี่ยยอมรับนะว่าโตเกียวลำซิ่งเนี่ยงานน้อยเพราะว่ามันมีข้อจำกัดเยอะนะทุกคน เออ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังด้วยจ้ะว่ามันมีข้อจำกัดอีหยังก็คือว่า เอ่อโตเกียวลำซิ่งนี่ คือลำซิ่งนี่คือครูจุนนี่ครูจุนนี่เพิ่นเป็น เพิ่นเป็นผู้นำทีมงานพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งครูจุนนี่เพิ่นเป็นข้าราชการ คือข้าราชการนี่เพิ่นมีข้อจำกัด เพิ่นเฮ็ดงานข้าราชการ เพิ่นต้องไปสอนหนังสือนะคะ ยามเว็นนี่ตื่นเช้ามาต้องไปสอนหนังสือ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลารับงานนี่ งานโตเกียวลำซิ่งนี่ต้องต้องเบิ่งว่า ว่างบ่ครูจุนี่สะดวกบ่ครูจุนี่ว่างบ่จั่งซี้นะเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องเบิ่งสถานที่นำค่ะ ว่าไกลบ่ไกลจากอ่าครูจุนี่เพิ่นสิเดินทางไปกลับไหวบ่เพราะว่าเพิ่นต้องไปสอนเด็กน้อยนักเรียนเนาะจ้ะอีกอย่างหนึ่งน้ำอุ่นนำจ้ะพี่น้อง แล้วบัดนี้บอสบิ๊กเพิ่นก็เลยเปลี่ยนชื่อเพื่ออนาคตพี่น้อง เปลี่ยนชื่อที่ว่า คอนเสิร์ตโตเกียว เพราะว่าอิหยัง เพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตแม่นบ่คอนเสิร์ตนี่มันจะเป็นแบบ รูปแบบการแสดงนี่ก็คือจะเป็นเปลี่ยนสไตล์มาเป็นแนวคอนเสิร์ตวาไรตีลูกทุ่งหมอลำซี้นะพี่น้อง ผสมผสานกันร่วมสมัยกัน แต่ยังคงเป็นสไตล์ของค่ายโตเกียวมิวสิคแบบดั้งเดิมอยู่ แต่ลำซิ่งนะยังคงฟังได้คือเก่าพี่น้อง เพียงแต่เปลี่ยนชื่อให้เหมาะสมกับการรับงานในอนาคตในภายภาคหน้าจั่งซี้นะพี่น้อง ให้มันได้แตกแขนงแตกสายงานออกไปหลาย เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าถ้าเกิดว่า อ่าในนามคอนเสิร์ตโตเกียวใช่ไหม สมมุติว่าศิลปินโปรเจกต์สองไม่ว่าง สมมุติว่า ครูจูนี่ เพิ่นบ่สะดวกไปหม้องนั้นหม้องนี้จั่งซี้ เพิ่นก็สิได้เอาโปรเจกต์หนึ่งมารวมกันกับโปรเจกต์สองได้ เพราะว่าน้องสกายกับน้องแอนนี่นี่ เพิ่นก็ไปได้ สกายกับแอนนี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานข้าราชการ เพิ่นบ่ได้มีข้อจำกัดอิหยังหลายจั่งซี้นะเนาะจ้ะพี่น้อง กะประมาณนี้นะคะ กะรอเบิ่งค่ะ เพราะว่าบอสบิ๊กเพิ่นก็เปลี่ยนสคริปต์ใหม่เรื่อยๆ สุดเต้ยล่าสุดหยังเพิ่นก็เปลี่ยนใหม่เรื่อยๆ เพิ่น อัปเดตใหม่เรื่อยๆ แล้วก็โชว์พี่น้อง โชว์แต่ละโชว์เพิ่นเฮ็ดโชว์ใหม่ออกมาเรื่อยๆค่ะ เป็นโชว์ที่อ่าซึ่งแปลกแล้วก็บ่คือไผนะคะ กะรอติดตามรับชมกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณเด้อจ้าที่มารับฟังคลิปวิดีโอของเพจ MADAM เจี๊ยบนะคะ มีข่าวๆอิหยังจะเอามาให้ฟังอีกเด้อจ้า ขอบคุณมาก สวัสดีจ้า